ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว อยู่กับคุณมิก เป็นการเจอกันชุดอะไรครับ
ศูนย์สอง
ของ
สตาร์ยึดช่อง
สตา ดรัคเมทัลกับ อากิโตะ
จุดแข็งแกร่ง
มาดูที่ว่าจะเป็นยังไง ไล่เก็บกับครบนะครับ ที่เหลือรอแตกเล่นแหละ
แย่
มาดีกว่า
อาเจนโต
ฮึม
อุ้ยเริ่มก่อนด้วยว่าจะตายบอ
เออ ไหนมีที่นับไลท์ไหมเปล่า
จา นี่
คนดูไม่เห็นเลย
ใช้มือถือใช่ไหม
สงสัย มันไม่เห็นอะถ้าไม่ใช่มือถือ
ปัดโถ มือมันอะไรอ้อ ชาจัว รอโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูก
ผมว่ามันถึงจะตายที่ผมต้องตายตั้งแต่เทิร์นแรกแล้วแหละ
บ้านะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
มันเป็นไปได้นะ อือ
อุ้ย
หามือ
อ่าฮะ
เฮ้ยอาเจนโต้ป่าวะ
ใช่
นี่แปลก
ข้าวซอย เออเฮ้ย
ไม่มีอะไร
อยากได้อยากขุดว่ะ
เออมันไม่มีของเล่นอ่ะ ไป
อะไรอะแจงเกียรติ
หยุดหยุดช่องไง
เอายิงก่อนเลย
ยิงอะไรอ่ะ
เอาไอ้เทค
ทำอะไรวะใจเย็นเย็น ปะเน่า
อืมโนสองยิง
ยิงอาเจนโต้เหรอ
อืม
ชัดจัวไม่ได้นี่หรอ
เจอใคร
เมื่อดังเป็นท่านเข้ากับคุณถูกกำไรอ๋อเนี่ยถูกกำไรได้ชัดจัว
อ่ะ โอเค เอาเลย
ก็สองทีใช่ไหม
อ่ะ มาเลย ตีเข้ามา
หนึ่งชี้ ชี้ผ่านเทิน
อืม ไม่ชาร์จได้
เฮ้ยมันจะเล่นลิ้นซะแล้ว
สองใบเนาะ
ไม่นะดีจะตายไวเกินไปไม่ได้นะเฮ้ย
สองใบเนาะ
แย่
สองใบ เอา ไอ้คนนั้นไปไหนวะ คนนี้หนึ่งใบ คนนี้หนึ่งใบ
เฮ้ยอย่า
ไม่เก่ง
โอ้
บัดดี้คอไม่ใช่บัดดี้ จากหนึ่งเกตที่โซหนึ่ง
โอ้โหนี่ขนาดมันดินแข็งแกร่งเลยตัวนี้
ชาร์จจั่ว ชาร์จอะไรจั่ว
เกมจบไวเกินไหมนี่
ไหนโล ชาร์จจั่ว อ่ะ
เหลือจะเชื่อ
ผิดดีแคร์สองตัว
ล็อกไว้แล้วอ่ะ
หนึ่งสอง
โอ้
คอครับ อากิโตะร่างเก่า คอครับ เดี๋ยวนะ รีบจังเอานี้ก่อนดีกว่า อ่า เดี๋ยวเกกลับไปเมื่อกี้เกต ผมเล่นเร็วเกินครับทุกคนโทษที จัวตามดีแชร์นะหนึ่งสองสามได้ได้ใช้ได้ตามนั้นนะมอนเตอร์นะ เออแบบนั้นดีวะ ออกสองไลท์ จัวสอง เออไม่ได้อย่างนี้ เกตหนึ่ง ลงชาร์จจั่ว โอเค
อะไรนี่
อืม
ตายไปเกินไม้นี่
โอเค นะตรงนี้
ท้ายก็คอ
ก็คอแต่คอทีหลังไงมันไม่มีเกตคอ เข้าสนาม
ยังหาเจมอยู่
สวม
เออตายจริงด้วยบักห้าครัว
สายคอ หักไลท์หนึ่ง ได้ ทิ้งการ์ดสองใบเอาเกตสามไลท์
มีการลุกทุกใบในสนามอีกเนาะ
ไป
ไอ้ยานี่มันตายจริงแล้วนี่
ตีเลย ไปเลย
มา
สามพิ แคนดิเดต สาม
ไหลอย่าไหลยาวเลย
สาม สามสาม
ยึดช่องไม่ขึ้นมาสักใบเลยเนาะ
ลูกตีต่อได้ระเบิดโอเค
ไม่ปิดคลิปด้วย
รอดูเกมถัดไปอุ๊ยโฆษณาว่ะ
อุ้ย อุ้ย โฆษณานี่มันเกลียดจริง
จบละ บวกไป
ไป
ใครเริ่มก่อน
ผมดิ
อีกแล้ว
ผมอยากวัดดวง
เสื่อมเสียชิดช่องเอาเลย ตัดเอง ตัดเองเลย
ของมาปลายเดือน
แวนรอ เอาเลยเชิญเริ่มก่อนไปซะ
ถ้ามันไม่ขึ้นสักใบหลานี่ก็ตายนะขอสองใบเต็มที่สามใบมาอีกเลย โอ้โหมันเอาว่ะ
ดิงดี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 ดิง
ใจเย็น
ดีดิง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 ดิง ดิงดีดิงดีดิง
มีความเป็นไปได้ที่จะรอดไหมอ่ะ
รอดดิ ตาแจ็คบูทบอกด้วยได้ช้าจั่วคนดูไม่รู้
ฮึบ ไอ้ยังไงวะ คอ
เฮ้ย บัดดี้คออ่ะ อุ้ย
โอ้ยหมดเด็กแล้ว
เหมือนไอดิวเป๊ะ ใส่เกตยัง
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เกตอีกเกตหนึ่งด้วย
จ่ายแล้วไงจากอันนี้ไง
อ๋อ
เอา อ๋ออาเจนโต้ไว้นะ
ยึดนะ
แน่นอน ก็เหลือช่องเดียวแล้วนะคุณ
เช้ามา
เออ ชึบ
อุ้ยบวกสามพัน
บาทเทิล
อือฮึ
สองที่กลาง อ่าสกิลนี้ได้เกรดได้ไลท์ได้จั่วผ่านเทิร์น
ชาไลท์จั่ว เนี่ยยิงสอง
ผ่านเทิร์นของแท้
เขาเตือนดอ จีดิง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  ชาร์จแอนด์รอ วันนี้ไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ดีแล้ว โม่สอง ได้สามไลท์ ได้เกรดหนึ่ง
แค่โม่สองก็ได้ตั้งสามไรแล้ว
ใส่เลยสองเกต
อืมฮึ
สวมไป
ไอเทมไม่โดนเลส และเจ็บภายในเขตสินะ
ใส่ไปแล้วใส่สองเกตรวดเดียวเมื่อกี้ ติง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 
ไม่มีการดฟ้ามาทำอะไรไม่ได้แล้ว
ติงติง ติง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 
เฮ้ยโอ้โห โหนี่ก็สี่เวฟแล้วนะ
ไปไป
อ่ะฮะ
นี่
ตัวนี้อ๋อปอย
ตัวนี้
อาจินโต้อย่างนั้นหรือ
ใช่
ปอย
ตัวนี้
ปรอย
คนนู้น
ปรอย
ผ่านเทิร์น
สี่เวฟแล้วอ่ะอันนี้ก่อน ดูการ์ดเท่ากับที่แข่งตีมาก็เท่ากับว่าเปิดสี่ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็อ่าดู น้ำไม่เกินสองใบขึ้นมือหนึ่งไปให้เกรดที่เหลือก็ใต้กอง
ใต้กอง ได้ไลท์หนึ่งด้วยสามสี่เวฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไปเลย
หนึ่งใบเข้าเกตสองใบขึ้นมือ สองใบนี้ แล้วก็ แล้วก็ได้หนึ่งไลท์ได้แล้วใช่ไหม
ง่ายกดยังยัง
ได้หนึ่งไลท์ผ่านเธอนะ
อือฮึ
ตอโร่ โอ้โอ้
เกณฑ์เราหมดนะทุกคน
ไม่ชาร์จไล่ชาร์จจัว
อุ้ย
คุด
นี่ด้วย
อ๋อฮะ อาเจนโต้ ข้อ
อืม
ไปช่องเดิมเลยลูก
ใส่เกณฑ์ยัง
ข้อ จ่ายแล้ว
เอาวะมันมาอีกแล้วเว้ย
เจนเกส ไป
อืม
ข้ออันนี้ใส่รถ
อือฮึ
อ๋อแล้วก็อยู่ดีก็สกิลไปขึ้นมือไป
ประกาศ
โอเค สวมใส่แล้วก็แบทเทิลเลย
อือฮึ
อืม ตีสามพันเนาะ ตี
ครับ ครับ
คาคารอส
อืม เดี๋ยวนะ หนึ่ง
เลสลูกยิงหนึ่งไลท์
ชิง
ไปแล้วก็ตี สองคี ตายไปซะอันนี้บวกหนึ่งคีตามคุมก็ห้าคี
โอ้ห้าตายตายตาย เรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง
นี่ไง
มาวัดกันดีกว่า มันต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้ก็บอกให้ของมันขึ้นไงถ้าของมันไม่ขึ้นก็ตาย
ไม่ก็อยู่ที่ตอนนี้แหละ เกมตัดสินทุกคนเร็วมากเล่นกันแบบ ผมเล่นเป็นนะเล่นแป๊บเดียว
ไม่ ฟุกมากกว่า ฮึบ เฮ้ย
ก็แค่นั้น
โอเคก็เริ่มก่อนไปแล้วทำอะไรได้
ยืนให้เต็มบอร์ดไงรออะไรอ่ะ
<laughs>
เข้า turn draw ครับเขามีภารกิจอยู่ทุกคน
ภารกิจอะไรภารกิจยืนเต็มบอร์ด
ชาร์จแอนด์ดรอภารกิจยืนเต็มบอร์ด
ก็ทำได้อยู่แล้วมีแต่การฟาร์มอยู่ดีก็จัวหาเรื่องจัว
ชิง ลงได้เกียรติ ลงชาร์จเหรอ อย่างนี้นี่เอง ลงคนนี้เลย
เฮ้ย
จากเกณฑ์หนึ่งได้สามสี่เลือด อ๋อได้สามเลือดนะต่อจำนวนมอนเตอร์นะ
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
จั่วสามใบ
หนึ่ง สอง สาม ได้เกณฑ์
อุ้ย
ว่า เกณฑ์หนึ่ง การเกณฑ์คุณดีแคร์ได้เนาะดีแคร์ที่หลังกัน เอาไปเล่นตัวด่างตัวกลางตัวเดียวแล้วกัน โอเค
มา
ไอ้เป็ด
อ่าฮะ
ไปตามคลิป ผ่านเทิร์น
รอ
โอกาสของเรามาถึงแล้วทุกคน
โอกาสไอ้หยังวะ
ดิงดีดิงดีดิง
ชัด จั่ว ชัดจั่ว ปึ๊บ ชึบ
ดีดิงดีดิงดีดิง ดีดิงดีดิงดีดิงอุ้ย
ไปการง่ายๆ ไปขึ้นมือไป
อุ้ย
อยู่ดีๆก็หาเรื่องขึ้นมือ
อืมใช้ขึ้นมือนะ
อือหือ
ได้แต่ตัวใหม่ลงมาตัวนี้ oversize นะ
อือหือ ไป
เฮ้ย
ชึบชึบ นำไซส์สองหรือต่ำกว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ ลุ้นต่อไป ปะโท
อืม
ดวงหมดอีกแล้วแฮะ
อะไรวะแพ้อีกแล้วเหรอ
เออมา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 แค่ดวงหมดเฉยๆ อือโอไซ
ไปจ้ะ
ไปนะ อย่าลู่หยุดช่องไป ไม่มีอะไรทำได้ละ
จบละ
อื ม
การเปิดโล่งแบบนี้เทิร์นหน้านี่ไม่ต้องพูดถึง
พูดถึงดีกว่า ไป
ชาร์จจั่ว
ไอ้จัว เอียงวะ
แล้วระเบิดนี้ ฮ่าฮ่า
ไล่
อุ๊ย
ระเบิด
อุ๊ย ระเบิดอะไรเราอ่ะ
ทำลายไส้ศูนย์เนี่ย
ใช่เหรอ
สกิลโคตรง่ายเลย
หักอะไรยัง
หักแล้ว ไล่ต่อ อาเจนโดไม่ใช่ใบนี้
ไม่ใช่
ใบนี้
เราเตรียมความพร้อมไปแล้วทุกคน
รู้แล้ว ไปท่าน
มา อีกยังไงพันหนึ่ง
ตี
อ่าเดี๋ยวนะ
โอ้โหแล้วมือเหลือน้อยกลางก็เปิด
ให้เลย
ตี
ให้
เอ่อผ่านเทิร์น
ชาร์จอะไรจั่ว
ชึบ
เอาแต่นะ
ไอ้เหี้ยไม่นะ
เนาะ
ไม่นะ
โอ้โห เช็คครับ รอนะ อืม ชาร์จเหรอ อืม อ่ะ ชาร์จจั่ว ดีแชร์ไปเลย ชาร์จจั่ว ดีแชร์ไปเลย อ่ะ ไป
เออเหลือจะเชื่อ
คิงอากิโตะ อ่าเอาไปก่อนเนาะนำรวมกันไม่เกินหกใบเนาะ หนึ่ง สอง
ตายอีกแล้ว
สาม สี่ห้าหก
เว็บเท่าไหร่วะ
ฮะ
เว็บเท่าไหร่วะ
<laughs> สามอ่า หนึ่งหมื่นหมื่นสามหมื่นหก
โอ้ยตีเข้าไม้นี่
ตูมสองเกต คิง อากิโต
อ๋อฮะ
แล้วไม่ใช่โสนข้างเลยมองไปที่ตรงกลาง
แล้วสนข้างทำไมอ่ะคานั้น ไอ้
เช็คแป๊บมีอะไรใช้บ้าง
แค่นี้ก็เชียร์จะตายอยู่แล้ว
ใช้ก่อน ขุดดีเจชื่อต่างกันสองใบ หนึ่ง สอง เก็บเอาไว้กัน ในเวลาที่จำเป็น
แล้วมันจะรอดไหมนี่
จะไปแล้ว
มา
อ่าตัวนี้มันไม่ได้ดีแชร์ในโซนะเพราะงั้น มันก็จะไม่ได้ดับเบิล อ่ามือเท่าไหร่ ที่กลาง ตีกลางไป ตัวนี้ได้ดีแชร์ในโซนะอ่าก็เดี๋ยวนะถ้าบริษัทเรามีดีแชร์สามใบหรือมากกว่าโอ้ไม่ได้คี นะครับตัวนี้ไม่ได้คี
อ้าวไม่ได้คิด
จะได้บวกหมื่นหนึ่ง
ก็เหลือสามพัน
ใช่สองก็สองเลยนะตีกลางสอง
เหลือหนึ่ง
โอเคผ่านเถอะ
โอ้มันทั้งยังหาเรื่องให้รอดเว้ยเฮ้ย
แล้วมัน
แล้วมันจะเอาอะไรไปรอดแล้วนี่
แล้วมันไม่บวกคี
ไอ้ยารังกะ
ติ้งตีดิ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 ง
มันบอกว่าจะมาของวินัทไหนวินัทนี่ อาจีนตู
แล้วอะไรอาจีนโต้แถวนี้โอ้
อือ
โอ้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 
อือ กันเท่าไหร่
โห เจ็ดพัน
ไม่เป็นไรนี้บวกสามพัน อันนี้หมื่นหมื่นหมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
หมื่นหนึ่ง หมื่นสาม
หมื่นหก
หมื่นหก ก็มา
บวกไปเป็น
เล่นช่องเดียวก็ได้ไงถูกไหม
อัจฉริยะ
แล้วกันหมื่นหก
เหลือจะเชื่อ
มาดะบวกสามพันก็มาเลยทั้งบอด
สลับแบบนี้ดีกว่า
อ้าวล่ะล่ะล่ะ
ว้าวโอ้ลาเจ๊ พี่ก็ต้องเลี้ยงทั้งสนามสินะ ห้าหมื่นหนึ่งหมื่นห้า ลิงไป หมื่นหก
กาด บวกไลท์หนึ่งสองอุ้ย
ใครจะเอา
เลือกเลย
ผ่านเทิร์นสกิล
อ๋อ เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้ ไม่เหลือจะเชื่อ
โอเคครับจั่ว
ไม่มันบอกว่าได้หนึ่งเกตแล้วก็
สองเกตตาม
จั่วสองตามจำนวนในนั้นไม่มัน
ได้เกจัว
ก็มันมันเขียนเลยว่า
เกจัวเกจัว จริงตามจำนวน
ไม่มันมันมันเขียนมันเขียนว่าได้มันมันมันบังคับเลยอะได้ได้หนึ่งเกตและเราจั่วตามจำนวนทีนี้
ยังไง
เออ
เอาจบละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไปต่อ
เย่จริงๆ
ไม่มีใครทักด้วย
ใช่
อย่างนี้ก็ได้ผ่านเดิน
ผ่านเธอดิ
โอเค
มันจะรอดไหมนี่
เรารอดไม่มีเพนเทตอ๋อมีอันนี้ใจแฟน
เอาไอ้
แล้วน้องก็ได้แค่จัว
มันจะทันเหรอ มันตายก่อนนะ ไม่เป็นไรอันนี้กันห้าพัน
อย่างนั้นอ่ะ
ถึงก็ได้
โอเค
ขอทับไปดีแน่จริง
เปิดกลางไปก่อนไป โมสองระเบิด
ไปชาร์จจัว
ชาร์จแล้วชกควบคุมเบาเบา
ไร้ไร้จั่วพอเบาใจเย็นไร้จั่วพอ
ไหลจัวไหลจัวไหลจัว
ไม่มีไม่มีเกจจั่ว
ไม่มีเกจัว
ไม่มีเกจจั่วไม่มี
ไม่มีเกตเหรอ
อ่านดีๆจบแล้ว
เกจไอสัตว์เก่งชิบหายเลย
ก็ได้แค่เกตจัวเกตจัวสองทีโอ้
ในเกจัวสองที่เพื่อตัวนั้นตาย
เอามันก็เหมือนกับของมันก็มิติไง
อ๋อมันนับใช่ไหม
ใช่
ก็ได้
โอ้โหแบบนั้นมันก็มิติจะโคตรโกงเลยได้แค่ตัวเดียว
ไม่สนเพราะว่าตายอยู่ดีอือ
ก็ตายอยู่ดีไงใครจะรอดวะ
ไปเลยสามคีพอแหละสองคีพอ สอง สองโอเคก็แค่นะ
เนี่ยมึงรักจังมีขึ้นมาทำมาทั้งสามใบนี่
เอาเนี่ยเหมือนคุณดิวไง
แน่นอน
โอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ